มื้อนี้มาหาขุดสัตว์ประหลาดครับมื้อนี้ กับนายพรานไซ เพิ่นขุดอยู่ป่านี่แหละครับ นำปูป่านำภูนี่ล่ะ หากินแบบบ้านนอกครับ สัตว์ประหลาดครับ ถ้าลุ้นไปนำกัน ว่ามันสิแนวใด เพิ่นสิหมานบ่ หรือสิได้คุบแนวใดก็ว่า เบิ่งไปนำกันครับ จักแม่นสัตว์สงวนบ่สงวนล่ะ แต่ชีวิตบ้านนอกหากินแนวนี้แหละครับ ถ้าจับก็จับนายพรานไซเด้อครับ บ่เห็นหน้าผม แต่มันได้ตั้งตัวได้แล้วปัดโลดได้ครับ รุ่นนี้นะ 4 คูณ 100 โลดได้ ลัดทันก็ทัน บ่ทันแล้วก็แล้วโลดแล้วครับ ปิดแน่ จกแน่ๆ ไปพร้อมปิดแน่ ท่านบ่ต้องขุดให้มันเห็นฮูไหม นี่อีกครับ โอน สุดแล้วยัง ถึงมันแล้วยังอ่ะ ขุด ขุด มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกครับ ว่าสิฉีดยาฆ่าหญ้าก็บ่กล้าฉีดครับ บรรยากาศครึ้มครับ ก็เลยมาหากินครับมื้อนี้ บ่ได้หากินแต่ดนเลย บ่มีคลิปหยังลงให้คนเบิ่งเลยครับช่วงนี้ ต้านไปอีกก่อน บ่เข้าซ้ำบ่
ก็ไปนี่
ไปซะอีกล่ะ
ไปนี่
เป็นฮูอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ไปใส่ อย่าแหย่ บ่ได้แม่นแนวแหย่ ขุดต้านออก แหย่ฟังอยู่ โอ้ย บ่ดมเบิ่งบ่ ดมกลิ่น งูเกี่ยวพุ่นนี่บ่ดีนะ ต้านออก ทันแท้บาดนี้นะ ถ้ามันมีนะ ถ้ามันบ่มีก็บ่ทัน เบิด ขุดฮูเป่า มากันสองคนครับ พระเอกช่องก็บ่ว่างครับช่วงนี้ เกี่ยวหญ้าให้งัว มีโอกาสหน้าพุ้นละครับ พระเอกช่องก็ โอ้โห บักเลิกครับ จักแม่นบ่แม่นครับ เพิ่นเซาะอย่างเดียว เป็นได
แล้ว
เป็นฮูหรือบ่เป็นเดี๋ยวนี้นะ
เป็นแล้วบ่
เอาขึ้นดีๆ แล้วก็ดินก็ ใส่ละโจร
จัก
โอ้ย แม่นฮูอยู่โจร
กูขุดไปนั่นเอง
โอ้ย ฮูสิเสียอยู่บ่องโค้งบ่องตัวเลขพี้
บ่ นี่ฮูนี่
ใช่ ขุดไปอีก ต้านออกไปอีกบ่ดู น้อยหนึ่งดู โอ้ย นายพรานไซขุดบ่ทันครับ เดี๋ยวนี้ ขุดมันเลิกกว่าฮูมัน ผมจะเบิ่งฮู ใส่นี่ นี่ฮูนะ
นี่
ปานนั่นบ่ดีนี่นะ แม่นบ่จุด
แม่นแล้ววะ เฮ้ย
โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปได้แต่สู
จักแล้วเนาะ ฮอดไสสองยานนี่ เบิ่ง เบิ่ง ผมสิลัดทางนี้
ฮอดนี่
กายแล้ว
บ่กายฮอดนี่
กายแล้ว มันเรียกมานี่ โอ้ย พี่นี่ นี่ ใช่ล่ะ แค่ติงแบบนี้ แล้วเลยครับบาดนี้ มีแต่จอกกับแหน่ ย่างหมุนหาครับนำป่าบาดนี้ แล้วครับ โอ้ ให้เพิ่นขุดตัวเดียวก็บ่ได้ซ้ำครับ อ้าว เอาไว้ส่ำนี้แหละ คลิปนี้ก็ได้แต่เห็น ตัวมากไงครับ
แล่น
แล่นครับ ไปไป